So this is uh, Royal Royal Palm, right?
Well,
Okay.
yeah, this is Royal Palm. It's the end of Oak. It's the
Okay, we are in Royal Palm.
Okeechobee.
Okay, on
We're on Palm. We're on Palm Beach Island.
Palm Beach Island.
Correct.
Okay, we are on Royal Palm Street. So it's beautiful. Even you look back, it's beautiful too. So if we turn left, we're going to go to Breakers Hotel. It's a five-star hotel, the best hotel in Florida. So beautiful. Some people who live in Florida never, never visit this street, never come over here. So that's why I like the video for some people who's like probably working six, seven days a week and never come to uh, the Palm Beach Island. It's very beautiful. If you live in Florida, you should. I'm gonna show you um, the beach, okay? It's very crowded, and that uh, what is called a tour, right?
Trolley.
Yep, it's free tour, probably.
Yeah.
เมื่อสักครู่เราเห็นรถแดงๆนะคะ เราก็เป็นบริการนะคะ ฟรีนะคะ นี้เรากำลังจะไปดู Palm Beach นะคะนั่นก็เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ครอบครัวมาเตรียมถีบจักรยานนะคะ เยอะเลยนะ ส่วน beach นี่
Beautiful color on the water.
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ท้องฟ้า อันนี้เป็นถนน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นทะเลนะคะ Saturday ลมก็ค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าก็สวยงาม
seventy-five degrees, a little windy, normal weather for this time of year, a little windy.
ประมาณเจ็ดสิบห้าแต่ก็ถือว่าเย็นๆนะคะ เราจะเห็นนะคะที่เกาะพาล์มบีชเนี่ยจะมีทะเล นอกจากทะเลสวยงามแล้ว ก็ยังมี เอ่อเรียกว่า มีหอนาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะ เวลาใครมาก็จะต้องเห็นหอนาฬิกานี้นะคะ แล้วก็เป็นที่จุดถ่ายรูปที่สวยงามด้วยนะคะ เพราะในตัวหอนาฬิกาเนี่ย นะคะ It's a special corner for pictures นะคะ นี่นะคะสวยงามนะเกาะพาล์มบีชตอนนี้เรากำลังเลี้ยวขวาเข้าถนนที่ชื่อ Worth Avenue นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ นะคะ Palm Beach Avenue นะคะ เป็นถนนสายแฟชั่นนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็จะมีร้านให้ดูนะคะ ก็ร้านเสื้อผ้าแสงฟิสนะคะ เป็นมีรถ นี่ก็มีรถสปอร์ตมาเยอะนะคะ รถซุปเปอร์คาร์หลายคันก็มา เป็น Palm Beach นะคะ การจราจรนะคะ What kind of car is that in front of us? The white car?
Aston Martin.
ฮะ
Aston Martin.
Aston Martin นะคะ เป็นรถที่เราไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นนะคะในประเทศไทย นะคะ นะคะ ถนนสายแฟชั่นนะคะ ว้าว What music นะคะ ทำร้านต่างๆนะก็มีร้านอาหารนะ แฟชั่นช้อปปิ้งนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทานข้าวนะคะ แล้วก็มา That's good. Bicycle ride. ข้างหลังก็มีคนแก่ขับรถนะ
Favorite store?
Yeah, that's Chanel shop, my favorite store.
จริงๆ ถ้าลงไปเดินใน detail สวยมากนะคะ ถนนสายนี้นะคะ Worth Avenue นะคะ ดูตึกข้างบนเป็น residential ในค่าเช่าแพงนะคะ ดูนะ สวยงามนะคะ เอาละค่ะ เรามาจนสุดถนนแล้วนะคะ นะคะ Palm Beach นะคะ วู้นะคะ ใครที่ไม่เคยมา Palm Beach นะคะ ก็ถือว่ามาเที่ยวกันนะคะ นี่มีริมน้ำนะคะ What do you say anything?
No, just like me look, there's a car behind us, and we can.
ตรงนั้นก็จะมีบ้านนะคะ พวก billionaire มหาเศรษฐีทั้งหลายนะคะ นี่นะคะ Palm Beach Island นะคะ สวยมากนะคะ อย่างวันเสาร์ที่นี่มาขับรถเล่นนะคะ ก็สวยนะคะ นี่เป็นถิ่นผู้รากมากดีนะคะ เหมือนกับเอ่อย่านสุขุมวิทไทยแลนด์นะคะ จะมีบ้านเอ่อเก่าแต่ว่าแพงเป็นของพวก คนรวยๆนะคะ มีชาติเป็นตระกูลใหม่นะคะ และแน่นอนค่ะ มันต้องมีทะเลนะคะ ตึกนะคะ ต้นไม้สีสวยๆงามๆเยอะเลยนะคะ นะคะ ที่อเมริกาเวลาเจอ stop sign นี่ต้องหยุดนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเก่านะ Oh, look at that. Cafe, Cafe Euro, Rural. Yeah. Cafe Le Euro, you know, so wow นี่เขาพยายามจะสร้างให้เป็นเมืองแบบคล้ายๆกับยุโรปนะคะ Thank you พี่เดลค่ะ พี่เดลพาเที่ยว ถือว่ามาขับรถดูด้วยกันนะคะ ผู้คนก็พักผ่อนนะคะวันเสาร์นะคะ เป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งเลยนะคะ Together. นี่เราก็จะอยู่บนถนนรอยัลพาล์มแล้วก็จะต่อไปที่ถนนโอคิโชบีนะคะ บ้านเมืองสวยงามนะคะ
Sing along now. I put that rock in your body now, bounce all night. Keep them guns out of the Killing this vibe. Do it up for the party.
ถ้าเกิดเราอยู่ฟลอริดานะคะ เราก็ควรจะมาเยี่ยมถนนสายนี้นะคะออยู่บนเกาะ Palm Beach นะคะ ถือเป็น area ที่เรียกว่า area ดีๆ area area คนผู้ผู้รักมากดีนะคะ คนร่ำคนรวยจะอยู่ที่นี่นะคะ ถึงเราไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ แล้วก็มาเยี่ยมชมนะคะ ให้รู้ว่าเกาะ Palm Beach นะคะ เราอยู่ฟลอริดานะคะ สวยงามแล้วก็เป็นที่อยู่ในฝันของคนจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะคนร่ำคนรวยนี่ก็อยากมีบ้านอยู่บนเกาะ Palm Beach เลยนะคะ มันก็อยาก recommend เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดใครว่างนะคะ วันอะไรเงี้ยนะคะ วันหยุดก็มายืนวัด <laughs> พี่เธอกวนโอ้ยนะ วันหยุดเลยก็มามาเดินได้นะถนน Woods Avenue นี่น่าเดินมากนะคะ เป็นถนนสายแฟชั่นแล้วก็มีร้านอาหาร ซึ่งไม่แพงมากนะคะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปนั่งครบทุกร้านนะคะบางร้านก็เอ่อไม่สะดวกที่ทำวิดีโอนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมมาเที่ยวกันนะ มาดูนะคะ บางที relax relax นะคะอ่าไอดูคลิปดูวิดีโอที่แบบ เอ่อด่าทอตบตีกันนี่ดูกันมาเยอะแล้วนะเออดูอะไรที่มันชมบ้านชมเมืองนะคะ อยู่รัฐไหนเราก็ควรจะอ่าไปเที่ยวรัฐนั้นให้ทั่วนะคะ รู้เกี่ยวกับรัฐรัฐนั้นนะคะ แต่ว่าไปฉันเกิดราชบุรี ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องจังหวัดราชบุรีเท่าไหร่วันหลังแหมจะต้องไปทำคลิปเรื่องราชบุรีซะหน่อยนะ <laughs> นะคะ แล้วเพื่อนๆวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อ้าวโอเค ดูต่อนะคะ นี่ดูวิวสวยๆเวลารถเคลื่อนนะคะ นะก็เขาชื่อถนน Royal Palm นะคะ เพราะต้นปาล์มนี่เป็นสัญลักษณ์ของการพักผ่อนเมืองชายทะเลนะคะ ฝรั่งถึงชอบมากนะคะ เวลาเห็นต้นปาล์มต้นมะพร้าวต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันคือสัญลักษณ์ของการพักผ่อนนะคะ ชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละค่ะเรากำลังข้ามน้ำนะ เดี๋ยววันหลังจะทำนะคะ อยู่คุณเห็นตึกตรงซ้ายมือไหมคะ ตึกนั้นนะคะนะคะ อันนั้นมีห้องแย่เป็นเป็นห้องนะคะ ซึ่งเขามีเพนท์เฮาส์นะคะ ขายในราคา สามสิบสอง ล้านเหรียญนะคะ thirty-two เอ่อ thirty-two million right?
Already sold.
Already sold นะคะ ขายแล้วด้วยนะคะ เป็นตึกริมน้ำนะคะขาย สามสิบสอง ล้านเหรียญก็คิดดูแล้วกันค่ะ สามสิบสอง ล้านเหรียญนี่แบบ โอ้โห ห้องเดียวนะคะ Not both of them, just one of them, right?
I know one of them's been sold. I don't know about the other one.
อ๋อโอเค อันนั้นนะคะ
But that building, that building is already almost completely sold out. And they start at the lower floors start at about a million, and it goes up from there, depending on the size.
อ่าฮะ อืมแต่ว่าตึกนี้คือก็คือมีคนซื้อหมดแล้วนะคะ นะคะ all all bought นะคะ all คือแบบ all lease or what?
No, buy.
Buy อ๋อโอเค
Yeah,
มีคนซื้อหมดแล้วนะตึกนั้นนะคะ
yeah,
เฉพาะเพนท์เฮาส์บ้านด้านบนสุดนี่ thirty-two million นะคะ สามสิบสอง ล้านเหรียญนะคะ
yeah. The the top floor is two units.
Yeah, but
That whole top floor is just two units.
yeah, but the whole top floor is mean thirty-two million for both of them or
No, for one.
for one unit on the top floor?
Yeah, yeah, which is half of the top.
โอเค คือก็บอกว่าชั้นบนสุดคือมีมีเอ่อเพนท์เฮาส์อยู่แค่สอง unit นะคะ แล้วขายไปแล้วในราคา สามสิบสอง ล้านเหรียญต่อ unit นะคะ ต่อ unit นะคะ นะคะ โอเค นี่นะคะ อือฮึ
Yeah, that top floor, it's something like twelve or thirteen thousand square feet
อือฮึโอ เค
for each unit.
ตอนนี้ก็เป็นถนนโอคิชบีนะคะจะย้อนแสงนิดนึงต้องเอา กับหน้ากล้องนะคะ อืม นี่นะคะ ก็เป็นเมืองสวยงามค่ะ แล้วเดี๋ยวจะกำลังจะผ่านนะคะ เรากำลังจะผ่านอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาทาน ก็ลองมาทานนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่า ฮารุฮาราอะไร แต่ว่าก็เป็นที่ที่คนควรจะมานะคะ เหมือนเราอยู่กรุงเทพอะแล้วก็ควรจะไปลองนู่นลองนี่นะคะ ที่ทางนั้นก็คือ restaurant เป็น rooftop นะคะ ซึ่งมีแค่ only two two rooftop for R H right? R H is only two in U S A. The one is in no is oh is one in Chicago and the other one is in Palm Beach นะคะ
I, I don't.
เดี๋ยวกำลังจะผ่านนะคะ ตึกอยู่ซ้ายมือนะคะ คือเวลาใครขับถนนโอคิโชบีมานี่ก็จะก็จะต้องเรียกว่าจะต้องเห็นตึกนี้นะคะ เป็นตึกเอ่อ R R นะคะ ตัว R แล้วก็ Rat นะคะ แล้วก็ H นะคะ เขาชื่อว่าเอ่อ Restoration Hardware นะคะ เป็นบริษัทเป็นร้านเอ่อเฟอร์นิเจอร์นะคะ High End นะคะ ตึกนี้นะคะ อาร์ เอช นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะเนี่ยนะคะ เป็นตึกที่มีร้านอาหาร rooftop นะคะ
There you go.
เดี๋ยวจะบุ้งจะให้ดูนะคะ
There you go.
ขอให้กลับหน้ากล้องนะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะ นี่นะคะคือ อาร์ เอช นะคะ เป็นตึกนี้นะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ น่าจะเห็นกันนะคะ Yeah, I love now I love now, now I love like
Periscope.
yeah นี่นะคะ ตึกชื่อ อาร์ เอช นะคะ อันนี้มีร้านอาหาร restaurant เป็น rooftop restaurant นะคะ เป็น rooftop นะคะ rooftop ก็คือเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ ก็โอ้โห ตอนนี้แดดส่องหน้านะคะ ต้องขออนุญาตนิดนึงนะก็คือเรียกว่าเอ่อเป็น rooftop restaurant นะคะ ซึ่งของบริษัทเอ่อ restoration เอ่อ restoration hardware ก็คือเขาขายเฟอร์นิเจอร์ high end ชั้นสูงเนี่ยเขามีแค่ สอง แห่งเท่านั้นในอเมริกาในรู้สึกในอเมริกาจะมีแค่ สอง แห่งที่เป็น rooftop restaurant นะคะ คือมันเป็นร้านสำหรับพวกสถาปนิกเขานัดลูกค้ามาเอ่อมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยจะอาหารเป็นอาหารเบาๆนะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นสถาปนิกก็ได้นะ เราก็มาใช้บริการเอ่อ restaurant แห่งนี้นะคะ ก็อาหารแพงไหมไม่แพงนะ พี่บุ้งว่าไม่แพงอาหารราคาปานกลาง แล้วก็คุณภาพดีแล้วก็บรรยากาศเยี่ยมนะคะ R นะคะ R R H นะคะ R R H นะคะ บางทีแล้วแบบ R H นะคะ R H นะคะ ก็คือ Restoration Hardware นะคะ Rooftop Restaurant นะคะ ที่ Palm Beach นะคะ มีที่ Palm Beach กับ ชิคาโกนะคะ ขนาดแอตแลนตานะคะ เมืองแอตแลนตาซึ่งเป็นข่าวไปนะ ก็เป็นเมืองใหญ่นะ แต่ก็ไม่มีนะคะเขามี Restoration Restoration Hardware ที่ขายเฟอร์นิเจอร์แต่ไม่มีภัตตาคารข้างบน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ฟลอริดานะคะ if you live in Florida I would recommend you to come and try นะคะ เพราะว่าบุ้งบุ้งคิดว่าเราควรจะมาลองนะ เพราะว่าที่รัฐอื่นไม่มีอะไรเงี้ยนะ เออ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย ตอนนี้แดดส่องหน้านะ ก็เลยต้องแบบ <laughs> เอากล้องมาจากทางนี้ เอ๊ะแต่ว่าแดดส่องหน้าทำให้หน้าเราดูใสมากเลยนะ เดี๋ยวฝ้าขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอปิดซันรูฟหน่อยนะคะ ปิดนะคะก็สะดวกดีนะ <laughs> เวลาถ่ายวิดีโอก็สามารถแบบ ดึงเอ่อเอาไม้ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เพราะว่ากำลังจะเดินทางไปรับประทานส้มตำบ้านคุณหน่อยนะคะ คุณหน่อยกำลังลดความอ้วนนะคะช่วงนี้ก็บางคนบอกว่าไม่เห็นพี่บุ้งไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยแล้วพี่หน่อยกำลังลดความอ้วนนะเอ่อ my sister ชนทิชา she on diet so that's why you guys didn't see เอ่อเอ่อหน่อยนะคะ cooking นะคุณหน่อยก็ไม่ได้ cooking เท่าไหร่นะตอนนี้เธอบอกก็ลดความอ้วนอยู่พี่บุ้งก็ต้องลดความอ้วนเหมือนกันนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันดีๆนะคะ แล้วก็ยังไงเราคุยกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดดูพี่บุ้งบน YouTube YouTube ก็ช่วย subscribe subscribe นะคะ subscribe นะคะ จะได้มีสตังค์กับเขาบ้างมันยังไม่ได้มีตังค์อะไรมากนะคะเพียงแต่มีเวลามาทำคลิปวิดีโอนะคะวันหนึ่งถ้ามีสตังค์ก็จะได้ทำอะไรดีๆเยอะเลยนะอุ้ยตายกำลังรถไฟมา พี่เดล tell us about the uh, about the train
That's the Tri-Rail train.
the tri-rail train นะคะ
Yes.
รถไฟนะคะ
You can take that from here all the way to the, it ends at the Miami airport.
รถไฟ อ๋อ go to Miami Airport นะคะ
Uh-huh.
อืม เอาละค่ะ ตอนนี้เขายกสายละโอ้ยอย่าดูภาพย้อนแสง เอาละค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันดีๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วค่ะ กลับบ้านอาบน้ำนอน กินส้มตำนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะ Happy วันเสาร์ค่ะ Happy Saturday Good night.